สวัสดีค่ะ ยายน้องอีคิว สวัสดีค่ะ มันงามแท้จ้า ขอบคุณค่ะ งามเพราะว่าได้ปุ๋ยดีค่ะ ได้ปุ๋ยดีเนาะ เพราะว่าเรากำลังฉีดพ่นนะคะ ปุ๋ยทางใบนะคะ ให้กับต้นมันนะคะ มารอบแรกนะคะ น้องเขาไม่โตไม่สูงเลยนะคะ มารอบนี้นะคะ นี่ฉีดรอบที่สองแล้วนะจ๊ะ รอบแรกฉีดไปเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 5 วันแล้วก็มาฉีดอีกรอบสองนะคะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ มันมีโรคมาใหม่เนาะ โรคอะไรมันใบหงิกใบงอมันระบาดนะคะ ระบาดทั่วอำเภอ ทั่วจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ แต่ว่านี่เราช่วยได้นะคะ ตัวแอมโกอะมิโนนะคะ อันนี้เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะคะ ทำให้ต้นแข็งแรง แล้วก็แก้ไขคลายใบหงิกใบงอ แล้วก็ช่วยให้มันหัวใหญ่หัวโตนะคะเนาะ แล้วก็ได้เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนนะคะ เราไม่ต้องไปใส่เยอะ เพราะว่านี่เขาเป็นหัวปุ๋ยเลยนะคะเนาะ เป็นหัวปุ๋ย เป็นตัวกรดอะมิโนนะคะ ที่มีโมเลกุลที่เล็กนะคะ เพราะว่าเราฉีดเป็นละอองฝอยแค่นั้น แล้วก็ใส่ประมาณ 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ชุดหนึ่งก็ 250 ซีซี ใช้ได้ประมาณ 20 ไร่นะคะเนาะ เนี่ย น้องเขาจะพุ่งขึ้น น้องเขาจะพุ่งนะคะ จากที่ว่ามาตอนนั้นน่ะ แบบแคระแกนมากเลยนะคะ แล้วทีนี้พอน้องเขาได้รับสารที่มีประสิทธิภาพแล้วนะคะ น้องเขาก็จะ